สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถกระบะสี่ประตูยกสูงสีดำดุดันสุดหล่อของเราเลยนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ คุณลูกค้าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพิมจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-max Hi-Lander สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ จดปลายปี สองพันสิบเก้า สีดำสวยๆแบบนี้เลยชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้จัดยอดได้เต็มลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถได้เลยนะคะ ตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สองสองสี่เก้า ในส่วนของไฟหน้านะคะ ทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้าง แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหน้ามาพร้อมนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะยางนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันสิบแปด นะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ให้กับคุณลูกค้าได้นะคะ ได้แม็กนะคะ แม็กสีเทานะคะ แม็กแต่งซิ่งสวยๆมาให้เลยนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของตัวน็อตด้านในนะคะ สังเกตเลยนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มีราวบันไดสีดำมาพร้อม ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับของเขานะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ ภายในของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวโลนะคะ ได้เป็นกระจกปรับด้วยมือมาให้นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นซีดีนะคะ แอร์อันเดอร์ล็อกนะคะ รุ่นนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เบาะผ้าสีดำตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆเลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วย สีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็คันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ หน้าจอสวยๆขึ้นมาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ เช็คศูนย์ได้นะคะ คุณลูกค้า ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้นะคะ จอทัชสกรีนมาให้อีกต่างหากนะคะ คุณลูกค้า A เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะคะ คุณลูกค้าติดจอ Android มาให้พร้อมนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ยู เอส บี ได้นะคะ ใส่ ซี ดี ได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีช่องใส่ของด้านบน แล้วก็คู่มือต่างๆด้านล่างมาให้นะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ มีช่องเก็บของมาให้ด้วยนะคะ อยู่ตรงด้านบนตรงนี้ นี่นะคะ สามารถใส่โทรศัพท์ก็ได้นะคะ วางเงินก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ ตรงกลางมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ Isuzu D-Max สีดำรุ่นนี้นะ บอกเลยว่าตอนนี้นะคะ บริษัทเพชรยนต์เราปรับราคาลงมาเยอะมาก รุ่นนี้ก็ปรับราคาลงมาเยอะเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า สนใจนะคะโทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้เลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารมือจับของเขาก็จะได้เป็น แบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ภายในของเขากว้างขวางมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ ตัดด้วยได้สีเทาสวยงามนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมกระดุมเช่นเดียวกันนะคะ ยังไม่พอมีช่องใส่แก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะในรุ่นนี้กระเป๋าจิงโจ้นะคะ แล้วก็มีที่วางแขนมาให้ด้วยนะคะ ที่ห้อยสินค้านะคะสำหรับคันนี้นะ ออปชั่นของเขานะครบขึ้นจัดเต็มเลยนะคะ ภายในมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าซื้อสดจากไฟแนนซ์นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ คันนี้พร้อมขายเลย พร้อมขายให้กับลูกค้าที่สนใจนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อต นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วย นะคะ ตัวน็อตต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตเรียงราย ยางเดิม นะคะ ตัวน็อต นะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ ซีลต่างๆของเขาเดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ โนบา นี่เขามีโนบามาให้นะคะ มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์สวยๆ นะคะ คุณลูกค้า เขาเรียกว่าสายซิ่งอะคือห้ามพลาดเลยนะคะ นี่มีล้อไอ้ท่อนะคะ คุณลูกค้าแต่งท่อไปเขาเรียกว่าแต่งปลายท่อมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สาม นะคะ มือจับแบบโครเมียมมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายนะคะจะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ กันชนด้านหลังจะได้เป็นแบบโครเมียม ลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหารถกระบะยกสูง ปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆนะคะ ผ่อนวันนี้เอ่อออกรถวันนี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ แนะนำโปรโมชั่นนี้เลยนะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆเลยนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Isuzu D-Max Hi-Lander สี่ ประตู ยกสูงนะคะ ปี สองพันสิบแปด จดปลายปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะคะ คุ้มสุดเลยนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงครึ่งต่อครึ่งแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตจากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะ แผ่นเพจนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเช็คจากศูนย์ได้นะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ จุกยางนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ จุดแต้มสีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่องพันเก้านะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบนะคะ หรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ จุดรอยแต้มสีต่างๆนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะของเราเช็คแล้วก็ทำความสะอาดให้นะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Isuzu D-Max Hi-Lander นะคะ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า Z ปี สองพันสิบแปด จดปลายปี สองพันสิบเก้า สีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ คันนี้จัดยอดได้เต็มนะคะ คุณลูกค้าโทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามี สอง สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถมือสองให้คิดถึงเพชรยนต์เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย กว่าคันแน่นอนนะคะ มีทุกรุ่นทุกแบรนด์นะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้แบบช้อปปิ้งกันเต็มที่เลยนะคะ เข้ามาดูคลิปของพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาช้อปปิ้งคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ